สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้กันอีกหนึ่งคันนะครับ กับรถยนต์โตโยต้า Yaris นะครับ โตโยต้า Yaris จดทะเบียนปี 2011 นะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.5 TRD นะครับ TRD Sportivo สีขาวสวยงามนะครับ เช่นเคยครับ รถบ้านต่อมือเดิมๆนะครับ ดูรอบคันกันก่อน รถปี 2015 นะครับ เอ้ย 2011 นะครับ โตโยต้า Yaris TRD Hatchback 5 ประตูนะครับ ชมภายในกันคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง แจรีโมทนะครับ
ตรวจสอบดำเนินการปิดกั้นโซเชียลมีเดียเพจและเว็บไซต์ผิดกฎหมายต่อไปเพื่อความปลอดภัยต่อประชาชนและเพื่อความมั่นคงของประเทศเดินหน้าไป
ไม่วิ่งอยู่ที่ 180,000 นะครับ 180,000 กิโลเมตร ครับ เบาะหนังทั้งตอนหน้าและตอนหลัง นะครับ สวยงามเลยนะครับ ไม่ช้ำไม่มีตำหนินะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ เสนออยู่ที่ 198,000 บาทนะครับ 198,000 บาท ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ ลูกค้ามีอาชีพมีรายได้ชัดเจนนะครับ มีเครดิตประวัติเช่าซื้อเดิมดีนะครับ ฟรีดาวน์ นะครับ ผ่อนเดือนละไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ เหมาะสำหรับใช้ ในเมืองนะครับ รถเล็กๆนะครับ ฝากระโปรงโตโยต้ายังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์มีพร้อมนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ รับประกันหลังการขาย 10,000 กิโลเมตรนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจคันนี้ชอบคันนี้ 0623598000 นะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ กดทักเพจร้านเราเข้ามานะครับ หรือกดช่อง YouTube เรานะครับ สามารถคาร์เซ็นเตอร์คุยกันให้ถูกคอนะครับ มีแนะนำรีวิวรถอยู่นะครับ ไม่ว่าคันนี้หรือคันอื่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์เช่นเดิมผ่อนเดือนนึงไม่เกิน 4,000 บาท นะครับ ปิดล็อกอยู่ เปิดได้ไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส พร้อมนะครับ น่าใช้ ประหยัดนะครับ Yaris 1.5 TRD Sportivo นะครับ สวยๆ น่าใช้พร้อมใช้ นะครับ 198,000 บาท ประวัติดีฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับ ผ่อนชำระเดือนละไม่เกิน 4,000 บาท นะครับ สนใจสอบถามทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ รถมือสองฟรีดาวน์ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ ขอบคุณมากครับ